เอาผลงานหน่อยเนาะเบลค่ะเห็นที่เบลล่าบอกว่าจะมีผลงานให้ดูแฟนๆแบบว่ารออะไรเงี้ยรอลุ้นอะไรเงี้ยพอเท่าที่เล่าได้คืออะไร
อันนี้แอบมากระซิบบอกกันก่อนว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งอยู่ค่ะที่คาดว่าคาดเอาเองอาจจะได้ชมกันสิ้นปีนี้ค่ะ
หนังไหมคะซีรีส์หรือว่า
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าจะได้เห็นเบลลุคใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
แต่เบลก็เล่นมาแบบหลากหลายมาก
อันนี้ใหม่ใหม่เลยยังไม่เคยเป็นลุคนี้เลยค่ะ
ยูมิ
อุ๊ยบอกไม่ได้ <laughs> แต่ว่ายังไงให้ให้รอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าก็ถ่ายทำโหดอยู่ค่ะ
แล้ว แล้วแล้วเขาจะบอกรายละเอียดได้ตอนไหนคะ
เอ่มเบลคิดว่าก็คงจะเหมือนตอนถ่ายทำเสร็จแล้วถึงจะแบบมาแง้มๆได้ค่ะ
แฟนรอได้เลยเนาะ
ใช่ก็ยังไงฝากรอด้วยนะคะสำหรับผลงานต่อไปของเบลค่ะ
อย่างปีนี้ยังมีผลงานอีกไหมเบลเรื่องละครละครหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ที่เบลรับไว้
เอ่มมีคุยคุยไว้ค่ะแต่ว่าคือยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็อาจจะมีหนังมีอะไรค่ะที่ที่คุยไว้อยู่ค่ะ
ก็ยังก็ยังมีงานที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องในวงการใช่ไหมเบล
มีค่ะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักค่ะ <laughs> ทำธุรกิจก็ทำด้วย
อย่างพรีเซนเตอร์ละฮะปีนี้มีเยอะไหมฮะสำหรับเบล
ก็ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
ยังค่อนข้าง
ช่วยช่วย อ่ะอ่ะถามหลานเลยแล้วขวัญหลานเจมส์จีไปไปเยี่ยมพบรักหรือยังคะ
อาย ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะทำงานทุกวันเดี๋ยวป้าเบลไปนะลูก <laughs> ค่ะคือความจริงแล้วคือบ้านอยู่ใกล้กันค่ะเออก็เลยอาจจะเดี๋ยวตอนเออกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยว น่าจะได้แวะไปค่ะในวันที่เหมือนว่างตรงกันนะคะ เอาอะไรรับขวัญหลานดีทองแพงมากเลยทุกคน
เตรียมเตรียมเตรียมอะไรไปไหมเพราะว่าหลายๆคนก็
ใช่ทองตอนนี้มัน
ไปเปย์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นกว่า
ลงแล้วเหรอ คุณพ่อเขาคงไม่ได้คาดหวังอะไรจากเราใช่คิดว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหน้าหลาน
แต่ชื่อพบรักนี่เหมือนแบบเป็นชื่อของเบล
ชื่อพบรักเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่เบลเคยเล่นเขียนคนละแบบกันแต่ว่าชื่อน่ารักมากเลยค่ะมันเหมือนเหมือนสื่อแบบคุณพ่อคุณแม่ได้เจอลูกแบบได้พบรักกับกับน้อง
โดนหลานตกไหม
ก็กลัวหลานน่ารักอ่ะดูจ้ำม่ำมากเลยค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเจมส์ ก่อนบ้างไหม
คือคุยก่อนหน้าค่ะก็ถามว่าเออเมื่อไหร่เพราะว่าจะดูคิวตัวเองด้วยไงคะแต่ปรากฏแบบเหมือนไม่ได้เลยอ่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้แวะเข้าไปเจอเลยค่ะแต่ก็เออแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาต้องยุ่งมากอ่ะค่ะในการดูแลก็เลยยังไม่ได้ปล่อยปล่อยคุณพ่อคุณแม่เขาฟรีฟรีแบบดูแลลูกไปก่อน
ว่าเห็นหน้าหลานเป็น เท่าที่ผ่านโซเชียล
น่ารักค่ะแบบขาวๆหน้าเหมือนคุณแม่ไหมเนาะค่ะ
ได้ได้เห็น
ว่าผสมผสมกัน
ไม่เหมือนไหมตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเปลี่ยนหน้าทุกวันอะเนาะอืมต้อง
ได้ได้เห็น moment เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงลูกมา
เห็นแบบเห็นแวบๆในไอจีค่ะเป็นลุคที่
ที่หลายคนแชร์อะ คนชมว่าเลี้ยงลูกเก่งมาก
เขาดูละมุนนะเออเขาดูเหมือนแบบเออได้อะมาดเขาได้เลยค่ะ
แล้วคุณเบลจะต้องมีศักดิ์เป็นคุณป้ารู้สึกยังไงคะคำนี้
ไม่เป็นไรเราว่าเราจะสอนหลานให้เรียกว่าพี่
เออ
ใช่เข้าใจปะคะเหมือนคนที่อยู่ในวงการอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบฉายาที่จะอยู่ตลอดไปพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยเราก็เลยตอนเนี้ยคือสอนหลานทุกคนว่าให้เรียกว่าพี่เบลเบล
พี่เบล ทุกวันนี้ทุกวันก็ยังเป็นพี่เบลอยู่
เออ
ใช่ค่ะกับลูกเพื่อนอย่างเงี้ยก็เรียกพี่
พี่เบลพี่เบลตลอดไป
ใช่บางทีงงไงบางบางคนก็อะไรอ่ะพ่อแม่เขาโตกว่าเราเด็กกว่าเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ป้าบ้างนะบ้างเรียกพี่ให้หมดเลยลูก
ปลูกฝังไว้เลย
ใช่ค่ะเพราะเขาเห็นเราในทีวีอย่างเงี้ยตลอดด้วยไงคะ
อ่าก็ยังไงก็เรียกพี่เบลเนาะ
ใช่เป็นพี่เบล
อ่ะผลงาน masterpiece ของเราก็ถูกมาดัดแปลงเป็น บี แอล ไปแล้ว
อืม
ได้ได้เห็นกระแส feedback ยังไงบ้าง
เบลไม่ค่อยได้เห็นกระแส feedback ไม่ค่อยทราบ feedback ด้วยแต่ว่าก็ได้ยินก็เออที่จริงเคยพูดไปแล้วแหละว่าก็ ก็มันตามยุคสมัยเนาะเออก็จะรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะน่าจะก็น่าจะเป็นอะไรที่คนน่าจะให้การตอบรับอะเบลว่า
แต่ แต่หลายคนเสียดายภาพจำคือภาพจำของเขาในหัวก็มีเบลมีพี่โป๊ไปแล้วแล้วพอเอามาทำเป็น
อืม
บี แอล หลายคนเขารับไม่ได้ว่าเออมันมันฉีกไปมันมันมันไปไปทำลายมโนเขาอะ
อ๋อเอิมเบลว่ามันก็ไปได้หลายทางอ่ะเนาะสำหรับเออนิยายเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ก็มันก็มีการดัดแปลงมันก็ตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมแหละเออ
ส่วนตัวเบลมีความรู้สึกไงนะครับในฐานะที่เราเออเป็นคนสร้าง
สร้างละครนี้
สำหรับ
เออมา
มา
สำหรับตัวเบลส่วนตัวก็รู้สึกว่าความจริงแล้วบุพเพมันสิบปีแล้วถ้าเทียบกับตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำสิบปีแล้วนะซึ่งก็เออแต่ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่นานขนาดนั้นแบบนานพอแล้วเหรอจะมารีเมคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแต่ว่าพอถ้าดูไทม์ไลน์ก็เออมันก็มันก็ได้อะสำหรับเขาเรียกว่าคนยังจดจดจำได้คนยังรู้จักอยู่อย่างเงี้ยเนาะค่ะเบลว่าก็อาจจะต่อยอดแฟนคลับได้นะ
กำลังใจพี่ใหม่พี่จ้างด้วยเนาะ
อย่างอย่างอย่างพี่ใหม่เขาก็กดดันมากเหมือนกัน
เชื่อค่ะเชื่อว่ากดดันยังไงยังไงแล้วอะไรที่เป็นภาคแรกแล้วคนให้การตอบรับขนาดนั้นอะยังไงอะไรที่ต่อมาหลังจากนั้นอะกดดันหมดตั้งแต่หนังบุพเพสองพรหมลิขิตทุกคนกดดันหมดค่ะรวมถึงครั้งนี้ที่จะมีการรีเมคด้วยเบลเชื่อว่ายิ่งจะกดดันมากกว่าอันไหนๆเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังไงให้กำลังใจนะคะ
ว่าเออเขาเขาอยู่ ด้วยรู้สึกเสียดายไหมที่ความรู้สึกเบล
เสียดายไหม ไม่นะ มันก็เราก็ทำตรงนั้นแบบดีที่สุดแล้วอ่ะอ่าแล้วมันก็มันไม่ใช่ว่าภาพมันถูกล้าง ความจริงมันยังมีอยู่ก็ไปดูรีรันได้อย่างเงี้ย
เออ
เบลอยากบอกอะไรน้องไหมน้องน้องที่แบบ
เออน้อง
กำลัง
ที่มา
มารับ
ใจ
รับบท
เออรับบทในแบบ
ก็ได้น้องเคสใหม่
เวอร์ชั่นน้อง
อ๋อ ก็ทำเต็มที่นะคะ ก็ เออเขาเรียกว่ามัน character เนาะ character ใคร character มันแหละเสน่ห์ใครเสน่ห์มันเบลคิดว่าก็ทำเต็มที่ในในบทบาทที่ได้รับ แล้วก็ขอให้โปรเจกต์ออกมามีเออได้รับความนิยมละกันค่ะ
วันนี้ก็ครอบครัวที่แบบมาหรือว่าให้กำลังใจนุ่นกับพี่หนุ่ยยังไงบ้างคะ
พี่ลุย
อืม
อ๋อใช่ค่ะคือที่จริงเบลได้ทราบก่อนข่าวก่อนข่าวออกมาเพราะว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่าคุยไทม์ไลน์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะนัดกันกับกลุ่มพรหมลิขิตว่าจะไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทราบข่าวก่อนก็ เบลพูดไม่ออก <chuckles> เบลพูดไม่ออกเลยเพราะว่าเบลเบลอยู่กับพี่นุ่นมาตั้งนานมากแล้วก็เห็นความพยายามของเขาอะค่ะเห็นความทุ่มเทของเขาแล้วก็เออที่ผ่านมาเขาก็ เขาก็พยายามมาอย่างมากจนเหมือนมันเหมือนเราดีใจไปแล้วอะแต่มันกลายเป็นดีใจเก้ออย่างเงี้ยแต่ อยากจะบอกตามตรงว่าคนที่เสียใจที่สุดก็ต้องเป็นพี่นุ่นกับพี่หลุยถูกไหมคะคือ แม้ว่าใครที่จะมีความคิดเห็นยังไงก็ตามหรือว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้แต่มันไม่มีทางรู้อะค่ะมันไม่มีใครรู้ว่าคือถ้าเขารู้ก่อนอะมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจพี่นุ่นพี่หลุยมากกว่า
ทราบทราบว่าตอนที่ถ่ายก็เคยเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งก็เคยใช่ไหมคะว่าที่ถ่ายทำ
ใช่ค่ะก็เคยก็เคยเหมือนแบบเสียน้องไปแล้วครั้งหนึ่งใช่
แล้วเบลก็ให้กำลังใจเหมือนกัน
ใช่ก็ตอนนั้นเบลอะทำงานกับพี่หลุย ค่ะเป็นเออละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่หลุยก็ยังต้องมางานอีเวนต์แต่ก็แบบ เออเราก็ได้แต่ให้กำลังใจอะค่ะ
เขา support เรา
ใช่ก็ support แต่ว่าเบลพูดเลยว่าพี่นุ่นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆคือเขา เขาอยู่ในปัจจุบันมากเลยอะค่ะขนาดแบบเราเราที่เรารู้สึกแบบโอ้โหเรา แค่พูดยังขนลุกเลยอะ แต่ว่าพี่นุ่นคือเออมันมันผ่านไปแล้วแล้วก็ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเขาก็ looking forward ที่จะเดินไปข้างหน้าเพียงแต่ว่าเออมันขอขอเวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ยอืม
ข่าวได้แบบว่าเสียน้ำตาค่ะ
เสียน้ำตาตั้งแต่ทราบแล้วค่ะอืม
ก็ support กำลังใจกันแล้วจะมีโอกาสไปหาเยี่ยม
มีค่ะก็เดี๋ยวจะนัดกันแต่ว่าอาจจะรอรอระยะเวลาแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะไป ไปรวมตัวกันให้กำลังใจค่ะ
คือเบลก็ทราบข่าวพร้อมๆกับพวกพี่เลยใช่ไหม
เบลได้ทราบก่อน
อ่าฮะ
ทราบก่อนใช่ค่ะแต่ว่าคือเหมือนเหมือนจังหวะนั้น เขาเรียกว่าทางทางพี่นุ่นเขายังไม่พร้อมให้ ให้คนทราบอย่างเงี้ยแบบเออสภาพจิตใจอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ พี่นุ่นค่ะ อืม เบลอะไปย้อนดูที่พี่นุ่นสัมภาษณ์คราวที่แล้วแล้วแบบพี่นุ่นทำได้ยังไงอะคือเขามีสติมากๆอะค่ะอืมแล้วก็รู้สึกเห็นใจพี่หลุยด้วยที่ณ moment ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสูญเสียมากน้อยแค่ไหนอะเขาเขาต้องแบบรู้สึกเหมือนถูกกระชากหัวใจอะค่ะเป็นแบบคนที่รักทั้งคู่อย่างเงี้ยแต่พี่นุ่นเก่งมาก
ขอบคุณค่ะเบล
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
วาเลนไทน์นี้จะมีแผนไปไหนคะเนี่ย